สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE และก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะฮะพี่ดนัยอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับพี่ดนัยอยู่ที่ HARDWAREHOUSE สาขาปลวกแดงนะครับ นี่เป็นไงป้ายขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เป็นสาขาน้องใหม่นะครับ ที่กำลังจะเปิดในวันที่ 5 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะฮะ นี่เลยเพิ่งขึ้นป้ายเสร็จเรียบร้อยสดๆร้อนๆนั่นเองนะฮะนี่ก็คือด้านหน้านะครับ ศูนย์เครื่องมือสินค้าอุตสาหกรรม วัสดุก่อสร้างสีไฟฟ้าประปาครบวงจรนะครับ และก็เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วยนะฮะ และนี่นะครับก็คือบรรยากาศของ HARDWAREHOUSE สาขาปลวกแดงนะฮะที่เราได้คัดสรรและก็เนรมิตสินค้าอุตสาหกรรม เพื่อพี่น้องชาวปลวกแดงนะฮะที่จะให้ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพเกี่ยวกับด้านอุตสาหกรรมนะครับ ก็เชิญชวนนะฮะแล้วมาดูว่าเราก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว แล้วใกล้จะเปิดในวันที่ 5 นี้ทันหรือเปล่านะฮะนี่เรากำลังเร่งสร้างนะครับ นี่กำลังขึ้นป้ายทำทุกอย่างเพื่อต้อนรับพี่น้องชาวปลวกแดง ให้ได้ใช้สินค้าอุปกรณ์เครื่องมือช่างอุตสาหกรรมที่มีคุณภาพนั่นเองครับ และเนื่องด้วยดีไซน์ของอาคารของเราเป็นทรงยาวนะครับ เราจึงออกแบบอาคารให้เป็นทรงสไตล์มังกรนะครับ และใครที่ประตูทางเข้าตรงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเปรียบเสมือนท้องมังกรนะฮะและพี่น้องท่านไหนนะครับ ที่มาใช้บริการที่ HARDWAREHOUSE ก็จะเหมือนได้ลอดใต้ท้องมังกรในทุกๆวันนั่นเองทำให้โชคดีโชคลาภเข้าหาตัวในทุกๆวันนั่นเองครับ และภายในข้างในจะเป็นยังไงก่อสร้างไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะเปิดในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ แล้วจะทันหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามพี่ดนัยไปเยี่ยมชมกันได้เลยครับ หลังจากดูภายนอกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดินเข้ามาก็จะเป็นภายในก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะฮะนี่ก็คือด้านหลังของพี่ดนัยนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่กำลังก่อสร้าง และสิ่งที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็คือบูธต่างๆของทาง HARDWAREHOUSE นะครับที่เรากำลังเริ่มทำและก็ใกล้ทำใกล้จะเสร็จแล้วประมาณ 80%แล้วนะครับณตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 อาทิตย์นะฮะที่จะเปิดสาขาใหม่ของทาง HARDWAREHOUSE รับรองว่าพี่น้องที่ได้มาใช้บริการต้อง happy และก็ประทับใจในสินค้าอุตสาหกรรมที่ HARDWAREHOUSE ได้จัดไว้ให้พี่น้องอย่างแน่นอนครับผม และที่อยู่ข้างหลังพี่ดนัยนี้นะครับก็คือแผนก SO นะครับหรือว่าแผนกต้อนรับหรือว่าบริการลูกค้านั่นเองนะฮะไม่ว่าพี่น้องจะสั่งของหรือว่าจะให้ส่งสินค้านะครับ ก็สามารถมาติดต่อพนักงานที่แผนกนี้ได้เลย เราก็เตรียมตัวพนักงานนะฮะเพื่อคอยต้อนรับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ปลวกแดงนะครับอยากให้พี่น้องมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับผม และนี่นะครับก็คือเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับที่เราเตรียมพร้อมบริการให้กับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ไว้อีกหนึ่งจุดนะครับแบบเต็มระบบในการชำระเงินนะครับผม และนี่นะครับก็คืออาณาจักร HARDWAREHOUSE นะครับที่ HARDWAREHOUSE ได้คัดสรรให้พี่น้องชาวปลวกแดงนะฮะได้ใช้สินค้าเครื่องมือช่างอุตสาหกรรมที่มีคุณภาพนะครับ เราเลยเลือกที่จะมาเปิดที่ปลวกแดงนะฮะและพอเราขับรถเข้ามานะครับที่ HARDWAREHOUSE นะครับเจอป้ายแบบนี้นะฮะเราก็จะเจอ HARDWAREHOUSE ภาษาจีนแบบนี้นะครับเลี้ยวเข้ามาเลยครับเราก็จะมาเจอบรรยากาศของ HARDWAREHOUSE ที่เป็นทางเข้าแบบอลังการยิ่งใหญ่ป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ HARDWAREHOUSE ศูนย์รวมเครื่องมือช่างอุตสาหกรรมไฟฟ้าแบบนี้เลยครับ